สวัสดีครับพี่น้องครับเรามาพบกันในพระพรยามเช้าอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะดูกันในพระธรรม หนึ่งเปโตรนะครับซึ่งก็เป็น บทแรกแล้วก็ข้อแรกเลยนะครับเป็นการเริ่มต้นพระธรรมหนึ่งเปโตรนะครับก่อนที่เราจะได้ใคร่ครวญด้วยกันขอเราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ
เปโตร อัครทูตของพระเยซูคริสต์ เรียนท่านทั้งหลายที่เป็นคนต่างด้าว ที่ทรงเลือกสรร ที่ได้กระจัดกระจายไปอยู่ในแคว้นปอนทัส แคว้นกาลาเทีย แคว้นคัปปาโดเซีย แคว้นเอเชีย และแคว้นบิทิเนีย ตามที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้า และพระวิญญาณทรงทำให้บริสุทธิ์ เพื่อจะเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ และได้รับการประพรมด้วยพระโลหิตของพระองค์ ขอพระคุณและสันติสุข จงเพิ่มพูนแก่ท่านทั้งหลายยิ่งขึ้นเถิด
ครับในพระธรรมหนึ่งเปโตรนะครับใน บริบทตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาเนี่ยขอให้เราได้เข้าใจว่าพระธรรมตรงนี้นะครับผู้เขียนก็คืออาจารย์เปโตรนะครับหรือว่าเปโตรที่เราได้ได้รู้จักนี่แหละครับก็เขียนไปตรงนี้ก็ได้พูดถึงนะครับเขียนไปถึงคนต่างด้าวที่ทรงเลือกสรรนะครับแล้วก็ในช่วงตรงนี้ถ้าเราได้อ่านไปทั้งห้าบทเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้โหพระธรรมเปโตรเนี่ยพูดถึงความทุกข์ที่เกิดขึ้นนะครับในในคริสตจักรในสมัยนั้นนะครับแล้วก็เป็นความทุกข์ที่ ไม่ยุติธรรมด้วยนะครับแล้วความทุกข์ตรงนี้ถามว่ามีบางคนก็ตั้งข้อสังเกตเป็นความทุกข์ที่นั่นไหมยิ่งใหญ่ไหมนะครับจริงๆเป็นความทุกข์ที่มากแต่นักศึกษาพระคัมภีร์ได้ดูจากประวัติศาสตร์แล้วนะครับดูเหมือนว่าความทุกข์ตรงนี้ไม่ได้ความทุกข์ที่เหมือนกับรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ตรงนี้เหมือนกับว่าการข่มเหงที่เกิดขึ้นใน ในช่วงเวลานี้ซึ่งจดหมายพระธรรมตรงนี้อาจจะเขียนขึ้นประมาณสัก หกสิบกว่าหน่อยๆนะครับก่อนเจ็ดสิบนะครับประมาณนั้นและความทุกข์ตรงนั้นถ้าเราดูในประวัติศาสตร์เป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการข่มเหงแต่เกิดขึ้นจากการข่มเหงใน บางกลุ่มนะครับเกิดขึ้นในบางที่บางแห่ง นะครับไม่ได้เกิดขึ้นโดยนโยบายของรัฐบาล ซึ่งต่อไปนั้นนะครับการข่มเหงเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลคือรัฐบาลข่มเหงคริสเตียนเลยนะครับแต่ตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นในในในบางกลุ่มบางดินแดนอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคริสเตียนก็มีการก็จัดกระจายไปนะครับก็จะกระจายไปนะครับแล้วก็จะรับความทุกข์มากมายเกี่ยวกับความเชื่อเดี๋ยวเรามีโอกาสได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าต่อไปเราคงจะเข้าใจนะครับก็ในพระธรรมตรงนี้นะครับเขียนถึงคริสเตียนที่กระจัดกระจายไปในแคว้นเอเชียไมเนอร์ก็คือเหมือนกับว่าตุรกีตอนเหนือนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ คริสตจักรบริเวณนี้นะครับมีทั้งชาวยิวแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับจริงๆคำว่ากระจัดกระจายเนี่ยเหมือนกับมันไม่ไม่ใช่เป็นประสบการณ์แรกของคนยิวที่เชื่อพระเจ้านะครับ จริงๆในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเราเห็นว่าคนอิสราเอลเนี่ยกระจัดกระจายบ่อยนะคนอิสราเอลเป็นชนชาติที่มีความดื้อรั้นมาก่อนเนี่ยก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนี้กระจัดกระจายไปเพราะถูกข่มเหงซึ่ง ในพระธรรมข้อหนึ่งบอกว่าเปโตรอัครทูตของพระเยซูคริสต์เรียนท่านทั้งหลายที่เป็นคนต่างด้าว คือคนต่างด้าวนะครับบางก็คือหมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่คริสเตียนต่างชาติเท่านั้นนะครับแต่อาจจะตามประวัติศาสตร์อาจจะมีคริสเตียนที่มีทั้งคนยิวด้วยแต่ว่าคำว่าต่างด้าวเนี่ยอาจจะหมายถึงก็จะกระจายไปก็เลยกลายเป็นคนต่างด้าวด้วยนะครับ ที่ทรงเลือกสรรที่ได้ที่ได้กระจัดกระจายไปอยู่ในแคว้นปอนทัสแคว้นกาลาเทียแคว้นคัปปาโดเซียแคว้นเอเชียและแคว้นบิทิเนียตามที่พระเจ้าพระบิดาทรงกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะดูในเรื่องของการเลือกสรรนะครับเป็นสำคัญในตอนนี้ผมได้ตั้งหัวเรื่องตรงนี้ว่าภูมิใจที่ถูกเลือกสรรนะครับภูมิใจที่ถูกเลือกสรรเดี๋ยวเราไปดูข้อสองก่อนนะครับตามที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้นะครับผู้เลือกสรรนะครับและตอนนี้ก็จะกระจายไปอยู่ตามที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าหมายถึงพระเจ้าทรงทรงรู้แล้วพระองค์ทรงกำหนดไว้แล้วนะครับ และ พระวิญญาณทรงทำให้บริสุทธิ์ก็คือเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์พระวิญญาณก็ทรงชำระให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับการชำระเป็นหน้าที่ของพระวิญญาณชำระอะไรครับเพื่อที่เชื่อฟังพระเยซูนะครับและก็อะไรครับและ ได้รับการประพรมด้วยพระโลหิตของพระองค์ก็คือการการที่เมื่อเมื่อได้ชำระแล้วด้วยพระวิญญาณใช่ไหมครับเราก็จะมีท่าทีของการเชื่อฟังซึ่งการประพรมด้วยพระโลหิตเนี่ยเป็นภาพของในพระคัมภีร์เดิมที่มีการ ประพรมพระโลหิตเพื่อโลหิตของสัตว์ต่างๆนะเป็นการชำระสิ่งต่างๆให้ให้บริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หมายถึงว่าเมื่อเราเชื่อฟังนะครับเราก็จะมีชีวิตที่ที่บริสุทธิ์นะครับเหมือนกับการที่พระเยซูคริสต์ได้ได้ประพรมเรานะครับด้วยพระโลหิตของพระองค์นะครับเอาละประเด็นตรงนี้ที่ผมอยากจะพูดก็คือว่า ท่านทั้งหลายที่เป็นคนต่างด้าวที่ทรงเลือกสรร คือคราวนี้มันก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเรารับการเลือกสรรจากพระเจ้าใช่ไหมครับ เลือกสรรจากพระเจ้าแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องกระจายกระจายไปนะครับมันก็มีความรู้สึกเอ๊ะเมื่อพระเจ้าทรงเลือกสรรเราเราเป็นบุตรเราเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเราทำไมต้องกระจัดกระจายไปเพราะเรื่องการข่มเหงประเด็นตรงนี้เราจะมีโอกาสได้ได้ดูกันในเรื่อยๆไปนะครับแต่ประเด็นที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่าที่ทรงเลือกสรร พี่น้องครับในชีวิตของเราเนี่ยหลายครั้งเนี่ยเราเป็นคนที่ที่ชอบที่จะเลือกสรรเราชอบเป็นคนที่คัดสรรนะครับ จริงๆแล้วคำว่าคนที่เลือกสรรนะครับในความหมายของพระคัมภีร์ก็คือว่าเมื่อเราถูกเลือกสรรมาโดยพระเจ้าหมายถึงว่าไม่ใช่ด้วยความบังเอิญ หรือแผนเป็นแผนการของมนุษย์ แต่โดยสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้า โดยการเลือกที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ ในอดีตเมื่อชาวในอดีตนะครับมีชาวอิสราเอลเท่านั้นนะที่ได้รับสิทธิอำนาจนี้แต่ปัจจุบันเราทุกคนที่ที่เชื่อในพระเจ้าซึ่งเป็นคนต่างด้าวต่างแดนนะครับเหมือนกับในตรงนี้ก็จะมี คริสเตียนนะครับที่เป็นคนต่างด้าวเป็นคนต่างแดนหรือคนต่างชาตินะครับก็ถูกข่มเหงแล้วก็กระจายกระจายกันไปนะครับ เอาละ มาพูดถึงเรื่องการเลือกสรรดีกว่า การเลือกสรรก็คือว่าพี่น้องครับเราทั้งหลายมีความรู้สึกว่าการที่เราถูกเป็นคนที่ได้เลือกสรรไม่ใช่ถูกนะเลือกสรรเนี่ยเราจะมีความภูมิใจใช่ไหมครับเวลาเราไปตลาดเราเวลาเราเลือกส้มใช่ไหมครับเวลาเราจะซื้อปลาเราก็เลือกปลาเอาตัวนี้เราก็ชี้นะครับเราเอาหมูชิ้นนี้นะครับเราเอาผักกองนี้เราเอามะเขือลูกนี้นะครับเราก็เลือกเลือกใส่ถุงแล้วก็ก็ชั่งกิโลแล้วเรามีความรู้สึกว่าการที่เราได้มีโอกาสเลือกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่พิเศษ แล้วเราก็มักเป็นคนที่อยากจะมีสิทธิ์เลือกเรามีโอกาสอยากจะเลือกนะครับ เมื่อเราชอบผู้หญิงสักคนสองคนนะครับหรือมีผู้หญิงมาชอบเราหรือผู้ชายมาชอบเราหลายคนเราก็มีความรู้สึกเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่ที่ดีที่สุดเรามนุษย์เราก็เลยถูกเป็นคนที่เหมือนอยากจะเลือกอยากมีสิทธิอำนาจในการเลือกอยากมีสิทธิ์ในการตัดสินใจแต่คราวนี้ เราก็ไม่ค่อยได้รู้สึกภูมิใจกับการที่เราถูกเลือกสรร จากพระเจ้าโอ้พระเจ้าทรงเลือกสรรเรานะเราก็มีความรู้สึกเอ๊ะมันมันสำคัญยังไงมันรู้สึกเหมือนกับมันมีคุณค่าอย่างไรนะครับตอนผมเป็นเด็กเนี่ยก็ฐานะก็ไม่ค่อย เอ่อจะว่าไม่ค่อยร่ำรวยก็ไม่ใช่นะครับคือไม่รวยเลยนะครับลำบากบ้านก็ไม่มีจะอยู่นะครับก็อยู่บ้านของป้านะครับแล้วก็อยู่คนเดียวตั้งแต่เด็กมาเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความภูมิใจก็คือผมนึกย้อนกลับไปก็คือว่าบางทีเราถูกเลือกเนี่ย เราเป็นคน จะเป็นรู้สึกเป็นความภูมิใจของเราเมื่อหลายปีก่อนเอ่อมีเพลงของเพลงเพลงหนึ่งนะเพลงของ พี่เบิร์ดหรือเปล่าที่บอกว่าอยากถูกเป็นเจ้าของอยากถูกคนจับจองนะครับคืออยากถูกเลือกนะครับ พอเราถูกปฏิเสธเรื่อยๆเราจะมีความรู้สึกที่ไม่ดีใช่ไหมแต่พอเราถูกเลือกปุ๊บมันจะเป็นความภูมิใจของเราตอนเป็นเด็กเนี่ยบางทีถ้าเราเล่นฟุตบอลใช่ไหมก็จะมีการแบ่งข้างกัน ก็จะมีการแบ่งข้างกันก็จะมีการอ้าวจับจับข้างนะครับไม่มีการปล่อยจุดจับข้างเอาคนนี้คนนี้คนนี้ซื้อไปเฮ้ยฉันเลือกคนนี้ฉันกูเลือกคนนี้เว้ยอะไรก็เลือกเลือกไปใช่ไหมแล้วจะมีบางคนที่ไม่ถูกเลือก โอ้มันรู้สึกเหมือนกับเป็นความรู้สึกเหมือนกับ กับแย่ใช่ไหม บางทีก็มีความรู้สึกอ่ะมีสองทีมไอ้คนเนี้ยเป็นหัวหน้าทีมคนนี้เป็นหัวหน้าทีมแล้วแล้วหัวหน้าทีมจะมีสิทธิ์เลือกเออเอาคนนี้มาไอ้คนนี้ก็เอานี้มานะครับเพื่อทีมจะมีความสมดุลกันแต่จะมีบางคนนะที่ไม่ถูกเลือกพอไม่ถูกเลือกเออเอาไงดีอะเอา ให้มันเป็นตัวแถมแล้วกันมันอยู่ฝั่งมึงแล้วกันโอ้ไม่เอาไม่เอาว่าเอาเอาฝั่งมึงแล้วกันอันนี้อันนี้คือภาษาเด็กนะ แล้วเราไอ้คนที่ไม่ถูกเลือกเนี่ยโอ้โหมันจะมีความเจ็บปวดใจขนาดไหน ความรู้สึกของเขาที่ไม่ถูกเลือกใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามีคนที่เก่งกว่าใช่ไหมครับแล้วเขาก็เอาเอาไอ้นี่นะถ้าเขาบอกว่าเอาไอ้เล่ผมชื่อโอเล่นะตอนเป็นเด็กโอ้โหผมรู้สึกมันก็โอ้โหเราเป็นคนใช้ได้เว้ยเพราะว่าคนเนี้ยเขาเลือกเราเป็นคนแรกเลยรู้สึกภูมิใจนะครับอันนี้คือเด็กที่ที่เลือกการเล่นฟุตบอลนะครับเล่นฟุตบอลในสนามโรงเรียนนะตอนเป็นเด็กเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมอยากจะให้พี่น้องได้ได้ภูมิใจ มากมากๆกว่าที่พี่น้องได้ได้เคยคิดและได้เคยเข้าใจว่าพี่น้องเนี่ยถูกเลือกจากพระเจ้าด้วยความตั้งพระทัยของพระองค์พระองค์ทรงเลือกเราให้มาเป็นสาวกของพระองค์ให้เรามาเป็นลูกของพระองค์ทรงเลือกเราให้เราได้เข้าสู่ความชอบธรรมเข้าสู่ชีวิตใหม่พระองค์ทรงเลือกเราให้เราพ้นจากความตายนะครับจากความบาปจากการลงโทษเพราะความผิดบาปของเราเนี่ยพระองค์ทรงเลือกเรามาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับขอให้เราได้ภูมิใจ กับกายกลับกันนะครับพี่น้องอาจจะมีความรู้สึกเราเป็นคนกลุ่มน้อยในหมู่บ้านของเรา เราเป็นคนกลุ่มน้อยในจังหวัดของเราเราเป็นคนกลุ่มน้อยในประเทศไทยในประเทศไทยมีคนจำนวนมากมายมีคริสเตียนไม่ถึงล้านก็เราก็มีความรู้สึกว่าไอ้การถูกเราเป็นคนกลุ่มน้อยมันทำให้เราหดหู่ มันคิดอย่างนั้นได้แต่ในมองกลับกันนะครับให้เราขอบคุณพระเจ้าในจำนวนคนที่น้อยนิดในประเทศไทยในการเป็นคริสเตียนไทยเนี่ยเราเป็นคนหนึ่งที่ถูกพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นผู้เลือก เราได้มีส่วนในประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประวัติศาสตร์คริสตจักรไทยเราเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาได้ลิ้มรสได้มีโอกาสได้มาชื่นชมกับพระพรฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าประทานให้เราเพราะนั้นพี่น้องครับในเจตนาของผมวันนี้ก็คือว่าขอให้เราได้ภูมิใจที่ถูกเลือกสรรโดยพระเจ้า ถ้าเรายังภูมิใจน้อยไปและไม่เห็นคุณค่าขอให้เราได้คิดใคร่ครวญเพื่อเราจะมีความภูมิใจมากขึ้น เพราะถ้าเรามีความภูมิใจในการที่พระเจ้าเลือกสรรเราท่าทีการดำเนินชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปและความภูมิใจความสุขมันก็จะเปลี่ยนเป็นพลังในการรับใช้พระเจ้า แต่ถ้าแต่ถ้าเราไม่คิดเห็นว่ามันมีความสำคัญเลยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้คริสเตียนน้อยจังโอ้ประเทศไทยมีคริสเตียนน้อยจังไปไหนก็เราหลบซ่อนๆไม่กล้าพูดถึงนะครับพี่น้องรู้ไหมครับช่วงเหตุการณ์ที่ คุณแตงโมเขาเสียชีวิตเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าชื่อของคริสเตียนถูกพูดมากขึ้นแตงโมเป็นคริสต์แตงโมเป็นคริสต์แตงโมเป็นคริสต์ แต่ก่อนนั้นคำว่าเป็นคริสต์เนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับพูดยากมากนะแต่ปัจจุบันเหมือนกับว่าคำว่าคริสเตียนหรือเป็นคริสต์เนี่ยมันถูกพูดง่ายขึ้น พระเจ้าได้เลือกสรรเราไว้ในพระคุณของพระองค์เอเมนไหมครับพี่น้องครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้เราภูมิใจที่ถูกเลือกสรรจากพระเจ้าถูกเลือกเข้ามาเป็นลูกของพระองค์เอเมนไหมครับพี่น้องครับขอให้เราภูมิใจมากกว่าที่เราเคยภูมิใจในอดีตนะครับขอเราได้ใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นพระคุณและพระเมตตาของพระองค์นะครับมันมีส้มอยู่หลายลูกใช่ไหม เราก็เลือกบางลูกออกมาอยู่กับเรานะครับ มีคนอยู่หลายคนมากมายพระเจ้าได้เลือกเรามาเป็นพิเศษว่าให้เรามาเป็นคนของพระองค์มาอยู่ใกล้พระองค์เป็นผู้ที่มีโอกาสได้รับความรอดโดยพระเมตตาคุณของพระองค์น่าภูมิใจไหมครับน่าขอบคุณพระเจ้าไหมครับ ขอเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่หนุนใจข้าพระองค์ทั้งหลายเกี่ยวกับการเลือกสรรของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายอยากเป็นคนที่ถูกเลือกจากโลกนี้ข้าพระองค์อยากจะให้ โลกได้เลือกเรายอมรับเราแต่ในทางกลับกันเรากลับไม่รู้สึกเห็นคุณค่าของการที่พระองค์ทรงเลือกเราทั้งหลาย ในวันนี้พระวจนะของพระองค์ได้หนุนใจข้าพระองค์ทั้งหลายว่าพระองค์ทรงเลือกสรรข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ภูมิใจที่พระองค์ทรงเลือกสรรข้าพระองค์ขอให้ข้าพระองค์ได้คิดใคร่ครวญและเห็นคุณค่าของความภูมิใจมากกว่าที่ข้าพระองค์ ได้ภูมิใจในอดีตในวันนี้ให้ข้าพระองค์ภูมิใจมากยิ่งขึ้นเพื่อข้าพระองค์จะตอบสนองการทรงเรียกของการทรงเลือกของพระองค์ได้อย่างสมควรและเหมาะสมข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน